สวัสดีค่ะ ทุกคน นี่เป็นคลิปแรกของดาวในการสอนทำขนมนะคะ ยังไงถ้าถูกใจฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ อ่ะวันนี้มาดูกันค่ะ ดาวจะสอนทำขนมคุกกี้ของสัตว์เลี้ยงกันนะคะ วันนี้จะทำคุกกี้ทูน่าใส่มันม่วงค่ะ มันเอ้ยไม่ใช่สิพูดผิดมันญี่ปุ่นค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะ ส่วนผสมแรกของเราก็คือแป้งค่ะ เราจะใช้เป็นแป้งโฮลวีตเนาะ ซึ่งดีต่อสุขภาพสุนัขมากๆเลย แล้วก็ทูน่าค่ะ มันญี่ปุ่น ไข่ไก่ อ่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ
ตอนแรกนะคะใส่ทูน่านะคะ แล้วก็จะบดนะคะ นิดนึง ให้เนื้อมันแตกๆกันนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มันญี่ปุ่นค่ะ เราจะใช้เป็นมันหวานญี่ปุ่นนะคะ เพราะเราว่ามันหวานกว่ากัน ใส่ไปกับทูน่าเลยค่ะ มันอันนี้เราเอาไปนึ่งมาแล้วนะคะ โอเค แหละประมาณนี้พอก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะใช้มือขยำกันนะคะ ตามด้วยแป้งเลยค่ะ แป้งที่เราตวงมาเรียบร้อยละ ก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่เราใช้ทั้งเปลือกนะ เพราะว่าเปลือกมันก็มีแคลเซียมอะค่ะ ช่วยได้ ต่อไปแล้วเดี๋ยวเราจะเอามือขยำค่ะ
ต่อไปเราจะใช้มือขยำนะคะ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเครื่องตีก็ใช้เครื่องตีได้ แต่ของดาวไม่มีเนาะ อืม คือดาวทำแบบทำง่ายๆเลย ดาวมีความรู้สึกว่า ใช้มือขยำแล้วมันเอีย มันง่ายอะ แล้วมันก็จับความรู้สึก กับเนื้อสัมผัสของแป้งได้ แล้วมันสามารถแบบบี้เนื้อปลาให้แบบให้แหลกไปได้ด้วย แล้วเวลานวดกับส่วนผสมเข้ากันเราว่า มันดีกว่า สูตรนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปดัดแปลงได้นะคะ หรือเพิ่มส่วนผสมอะไรก็ได้ แต่ของดาวเนี่ยคือ ดาวมีร้านสัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว ดาวก็เลยแบบว่า ทำขายด้วย แล้วก็ทำไว้ให้เด็กๆที่บ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนปั้นอีกทีหนึ่งว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน แต่มาดูขั้นตอนการปั้นนะคะ หรือว่าเราจะใช้รีดเอาก็ได้ แต่ของดาวอ่ะ ดาวใช้เป็นปั้นมือ อืม คือดาวจะไม่ค่อยถนัดแบบรีดแล้วมานั่งปั๊มอ่ะ ดาวมีความรู้สึกว่าปั้นมือมันดีกว่า แล้วมันดูเป็นโฮมเมดกว่า ไม่รู้นะโดยส่วนโดยส่วนตัวดาวดาวดาวชอบแบบเนี้ยเออแต่ถ้า พี่ๆเพื่อนๆ ใครจะแบบว่าใช้เครื่องรีดแล้วก็รีดแล้วก็ไอ้นี่ก็ได้
ก่อนจะเข้าเตาอบเราอยากให้เห็นเนี่ยเห็นไหมคะเนื้อแป้งมันจะมีมันมีปลาแทรกเข้ามาค่ะ
สำหรับใครที่ไม่มีเตาอบเราสามารถใช้หม้ออบลมร้อนได้เลยนะคะโดยการวางเอาไว้เลย โอเค ปรากฏว่าหม้อเลยยังไม่ค่อยได้เช็ดเลย เปื้อนนิดนึงนะคะ อ่ะอบไปหมุนไปที่ยี่สิบนาทีก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะ หลังจากที่เราอบแล้วรอบแรกเราก็จะเอามาผึ่งไว้ในถาดให้เย็นนะคะเพื่อที่จะอบอีกรอบหนึ่งให้มันแบบกรอบแล้วก็มีความกรุบ อ่ะมาดู มาดูเด็กๆของเราคืออยากกินแล้ว อยากกินทุกตัวมานั่งเฝ้า วันนี้ก็คือยังไม่ได้จัดฉากยังไม่ได้จัดแบบสถานที่คือเป็นคลิปที่แบบคิดขึ้นมาได้แล้วคืออยากทำเลย เนาะอาจจะขออภัยในความที่แบบ ไม่ได้ทำฉากฟุ้งฟิงมากมายแต่มาดูกันว่ามันหอมขนาดไหน ดูสายตาคืออยากกินแล้วค่ะแม่ อยากกินแล้วค่ะแม่ ขอหนูชิ้นหนึ่งได้ไหม จริงๆมันสุกแล้วล่ะ แต่ยังไม่อยากให้อย่างที่บอกว่าอยากให้มันกรอบกว่านี้แข็งกว่านี้นิดนึงนะคะคือมันจะไม่เหมือนคุกกี้คนเนาะคุกกี้ของน้องหมาเนี่ย คือถ้าคุกกี้คนมันก็จะนิ่มๆแบบว่ามีความฟูๆนิดๆคือบรรยายไม่ถูกอะ่ะแต่ของสุนัขคือดาวอยากให้มันแข็งแล้วกรอบกว่านี้เนาะแล้วก็กินไปแล้วก็นอกจากมันเป็นขนมแล้วมันต้องได้ประโยชน์ด้วยอะ่ะ มีความอยากแย่เด็ก <laughs> อยากแย่เด็กมีความใจร้าย โอเคเดี๋ยวมาดูตอนมันหลังจากที่เราอบเป็นเสร็จเรียบร้อยเรามาดูสองอย่างนี้เห็นไหมคะ อันที่อบเสร็จ ที่ดาวต้องการความกรอบและแข็งอะค่ะคือตัวนี้ใช้ได้แล้วกับอีกตัว ก็จะไปอบซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เรามาดูกันว่าหลังจากที่อบเสร็จแล้วเด็กๆจะชอบไหม นี่ไม่ต้องบอกเลยว่าชอบไม่ชอบเนี่ย ตั้งหน้าตั้งตารอ มาดูกัน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งกันอ่ะทีละตัวเอามา อือหือ มาดู อือหือ อ่ะดอลลาร์ลูกอ่ะ เรียบร้อยค่ะ ผ่านเด็กๆกินเอาละค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้ก็เห็นวิธีการทำคุกกี้ไปแล้วใช่ไหมคะ ง่ายมากแค่มีแค่ส่วนผสมนิดหน่อยเอง มีอะไรบ้างมาทบทวนอีกรอบหนึ่งมีแป้งโฮลวีต มีทูน่า มีไข่ไก่ มีมันญี่ปุ่นค่ะ แล้วเอาส่วนผสมทั้งหมดรวมกัน พอรวมกันเสร็จแล้วก็แค่ว่า คลุกด้วยมือหรือว่าถ้าใครมีเครื่องก็ใช้เครื่องนะคะ เสร็จแล้วก็ปั้นเป็นรูปทรงต่างๆที่เพื่อนๆชอบเลย แต่อย่างดาวเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นก็คือดาวใช้มือทั้งหมดเลย เป็นการแบบว่าเหมือนทำโฮมเมดของแท้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ด้วยความว่าชอบที่จะปั้นมือมากกว่า แล้วก็ใครไม่มีเตาอบก็ไม่ต้องว่าซีเรียสขนาดนั้น ก็แค่ว่าใช้เตาอบลมร้อนก็ได้ค่ะ สามารถที่ว่าอบคุกกี้ออกมาได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วมาดูใหม่คลิปหน้าว่าดาวจะสอนทำขนมหมาแบบไหน หรือว่าจะทำอาหารทำบาร์ฟยังไง ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย